เปิดธุรกิจใหม่หนูเล็กก่าก๊าพูลวิลล่าสุดหรูที่เขาใหญ่สวยงามวิวอลังการสุดๆสำหรับนักแสดงตลกพิธีกรสาวอย่างหนูเล็กภัทรวดีปิ่นทองหรือหนูเล็กก่าก๊านักแสดงที่มากความสามารถและอารมณ์ดีทั้งมีครอบครัวที่อบอุ่นเป็นภรรยาที่น่ารักของเอกเอกวุฒิจันทพันธ์และยังมีลูกชายคนเก่งอย่างน้องวินที่คอยสร้างรอยยิ้มอยู่เสมอล่าสุดเจ้าตัวกำลังเตรียมตัวเปิดธุรกิจใหม่บ้านพักพูลวิลล่าที่เขาใหญ่สวยและอลังการสุดๆเจ้าตัวโพสต์ภาพสุดหรูที่เขาใหญ่พร้อมมีแคปชั่นว่าบ้านแบบเรียบง่ายสบายแต่วิวตอนถ่ายรูปสุดปังค่ะอีก6 เดือนเข้าพักได้เลยครับทุกคนถ้าไปพักอยากได้อะไรเพิ่มพิเศษบ้างคะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะทำเอาแฟนๆต้องรีบเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมในความใหญ่โตและสวยหรูหลายคนก็คอมเมนต์ถามถึงราคาที่พักเพื่อเตรียมที่จะเข้าพักเพราะบรรยากาศน่าเข้าไปพักผ่อนสุดๆค่ะ